สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอนค่ะ เจ๊น้องกาย
ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะเรากำลังจะไปไหนกันคะ
ใช่ ไปโปสิงเอ้ยสิงโต
เอ้ย เอ้ย
สิงคโปร์
เอ้ย
ถูกแล้ว
เอาถูกแล้วเหรอทริปนี้เนี่ยช่วงไปปลายปีเดี๋ยวเราจะไปชมแสงสีกิจกรรมมากมายทริปนี้เอาใจเด็กๆสุดๆนะคะแล้วก็มีทริปช้อปปิ้งให้คุณนายแอนด้วยนะฮะมาดามแอน
ใช่ค่ะ
คันเนื้อคันตัวไหมฮะ
คันมากคันเลย
จะสนุกแค่ไหนนะคะตามไปรับชมคลิปกันเลยค่ะไป
ขอตัวเดินทางก่อนนะคะ เจอกันที่สิงคโปร์
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงประเทศสิงคโปร์เรียบร้อยนะคะ
สิงคโปร์แล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Shangri-la นะคะ เป็นโรงแรมที่เขาเรียกว่ามีชื่อเสียงของที่นี่นะคะ ไม่ธรรมดานะคะเขาเรียกว่าเป็น Family Hotel
ถูกค่ะ
ลำดับต้นๆของสิงคโปร์อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะว่ามีอะไรทำบ้างนะคะ
ไปให้เด็กๆทำบ้างนะคะ
ไป อ่ะเข้ามาเข้ามาถอดรองเท้ากันค่ะ คือก็จะมีเตียงเด็กที่เป็นเป็นเขาเรียกว่ายานยานอวกาศแล้วดูสิขับรถได้ด้วยคือต้องบอกเลยอ่ะห้องนี้เด็กๆทุกคนแบบสติแตกแน่นอน
โอ้มี Treasure Box
เออต้องไปหาคำตอบ
ได้ไปมาแล้วก็ต้องไปวิ่งหาตอบคำถามแล้วก็
ข้างในจะมีอะไรนะ
หนึ่งเก้าเจ็ด เฮ้ยเฮ้ยแล้วยังเปิดไง
เดี๋ยวเราเปิดวันปะ
ฮะ
เปิดวันปะ
เปิดวันคืออะไรเปิดวัน
อีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้สำหรับการที่มาพักที่แ Shangri-la นะคะ ก็คือวัดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่นะคะ
น่ากินมากเลย
เราก็ได้สั่งมาเป็น High Tea Set นะคะ
ใช่ค่ะ
เช้านี้นะคะเราก็พาเด็กๆมาที่คิดซาเนียนะคะ
ใช่ค่ะ
ของสิงคโปร์ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะเหมือนประเทศไทยเปล่านะเออแต่ไปดูกันดีกว่ารวยแล้วค่ะรวยแล้วงานนี้เออรวยแล้ว
อ่ะตอนนี้นะคะหนูก็จะเป็นเภสัชกร ตอนนี้ใส่ชุดก่อนนะ
โอ้กาย
เภสัชจะเกินค่ะอันนี้
เกิน
น่าจะเกินนิดหน่อย
ตอนนี้นะคะเรามาเหมือน
อยู่ที่
อยู่ที่เมย์แบงค์
เอาเอาเจอกันพอดีอีก
ไปไหนคะ
ไปไปรอบๆเนี้ย
Then this is you can keep it at home.
โอ้
Okay, a certificate for you.
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ Gardens by the Bay นะคะตอนนี้เขามีเทศกาลอะไรคะช่วงนี้เรามา
ใช่ค่ะ Christmas Wonderland ค่ะ
Wonderland นะคะเดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะอ่ะตอนนี้ด้านหลังเราคือ Mirror Maze นะคะหรือว่าเป็นเขาวงกต
เขาวงกตกระจกค่ะ
แล้วติดไฟสวยมากเลยอ่ะไปไปไปดูกัน
เดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันดีกว่าค่ะ
และแล้วข้างในมันก็คือมีต้นคริสต์มาสหนึ่งต้นค่ะ <laughs> นี่ค่ะตรงนี้เป็นอะไรคะเกสบอกหน่อยค่ะ
เป็นแบบว่า
เขาทำมาจากหลุมเท้านะเนี่ยโอ้เอ้ยไม่ต้องโอ้ย
ตื่นเลย เดี๋ยวแตก
โดนแล้ว
เดี๋ยวแตกใจเย็นๆ เดี๋ยวแตก เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีแล้วเออเรากำลังจะไปเจอใครรู้ไหม
ซานต้า
ซานตาคลอสค่ะไปดูกันค่ะ
ซานต้าของนี่ฉันไม่
นี่นะเราสามคนอยู่กันที่ National Gallery Singapore ค่ะ
มีกิจกรรมหลายๆอย่างนะแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรอะไรฮะเกส
ต้นคริสต์มาส
ฮะ ต้นคริสต์มาสเหรอฮะโอ้นี่มันอะไรฮะเออสักพักเป็นสัญลักษณ์แห่งความกลมเกลียว
เหมือนความกลมเกลียวเพราะมันมีแค่สามห่วงนี้ก่อน
เออแล้วตอนนี้กลายเป็นอะไรละ
ตอนนี้กลายเป็นแมงกะพรุน
เฮ้ย
น่ารัก
ไม่แกล้งหนูกันใช่ไหม
น่ารักจริงๆ
ให้ช่วยหรือห้ามยุ่งห้ามยุ่ง ทำไมอ่ะ เออ ปั้นปั้นเซรามิกเอออย่างนี้ก็ได้นะออกข้างก็ได้เห็นไหม ใส่หัวได้ไหม
ไม่ได้ยิน
เมื่อกี้มันมีสีน้ำ
อุ้ย
ตดเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ห้องนี้นะฮะพอเราเข้ามากลายเป็นห้องที่ไม่มีสีเลย
ก็ดูปกติอะสีฟ้ากับสีแดงมันผสมกันแล้วสีม่วงใช่ไหมแต่นี้มันเป็นสีดำเลยอะ
นะฮะคือว่ามามารีนาเบย์แซนนั่นเองแต่ว่าที่เราจะมาเที่ยวนะคะอยู่ข้างๆกันที่ชื่อว่า Artscience Museum นั่นเองนะฮะนี่เนี่ยในโซนของเอ่อ Future World เนี่ยตอนนี้เขาไปมีขายแบบ Where Art Meet Met เอ่อ Science นะคะของ Teamlab ค่ะไปดูกันดีกว่า โอ้ยสวยสวย
นี่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของ Teamlab เลย เหมือนเราเดินอยู่บนสะพานเลยอะ
โอเค อ่ายามเย็นอย่างนี้นะคะจนถึงดึกเลยเนี่ยบนถนนย่านออชาร์ดนี่จะเป็นไงครับ
จะบอกว่าเขาเป็นสวรรค์ของนักช้อปปิ้งเลยค่ะแล้วก็ร้านรวงเยอะแยะ
แล้วก็ยิ่งถ้าเรามาช่วงปลายปลายปีเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นการ light up ถนนด้วยแสงไฟอ่ะ
ปีนี้ก็มาในธีม Christmas on a Great Street
ปีนี้พิเศษมากสำหรับปี สองพันสิบแปด เนี่ยคือจัดโดยดิสนีย์ Magical Moment ด้วยค่ะ จะมีตัวการ์ตูนบูธต่างๆ เดี๋ยวถ่ายภาพไปชมกัน มาข้ามถนนแล้วพอดีเลย
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ห้าง Orchard Central แล้วนะคะ และจุดมุ่งหมายของวันนี้คือเราจะมาดองกี้ค่ะ หรือดองกิโอเต้ของญี่ปุ่นนั่นเอง
เป็นร้านเดียวกันไหมครับผมมา
ร้านเดียวกัน ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วจะมาสิงคโปร์นะ ก็ใกล้ๆนะคะ ก็มาได้ที่ดองกิโอเต้นะคะที่ Orchard Central ค่ะ
ที่พักของเรานะคะก็อยู่ใกล้ๆกับย่านถนนออชาร์ดดังนั้นไปช้อปปิ้งกัน
ค่ะที่ร้าน Naiise ค่ะ
เป็นไรคะ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ช็อป Smiggle ไม่ใช่ปลาไม่พอก็ถุงใหญ่เลย
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทานอาหารเที่ยงกัน แต่ว่าเราจะมาทานแบบรูปแบบใหม่นะคะ ที่นี่ก็เรียกว่า
ท่ามกลางธรรมชาติเลยค่ะ ที่ Open Farm Community
อ่ะข้างในมีอะไรไปดูกันค่ะว่าอ่ามาม้าตอนนี้เจ้าของสวนเขาจะพาเราเที่ยวชมฟาร์มเขานะคะเขาบอกว่าเขาพยายามใช้ส่วนผสมที่เขาปลูกเองมาประกอบอาหารนะฮะ
ฟาร์มของเขา ประมาณ
Let's try อ่ะ
After we ask.
ก็เหมือนผัก
อ่าออร์แกนิกมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะมีอัญชันด้วยหรือ
อ๋ออัญชัน
butterfly butterfly pea นะคะ อันนี้ผักเนี่ยเหมือนใบเมเปิลเลย
อืม
เขาบอกว่าใส่ในชามสลัด
อืม โอ้อื
มีรสเปรี้ยวนิดนึงอร่อยนะอันเนี้ยไม่ขม
ม เฮ้ย this this one can eat เหรอ
ไม่เคยกินสด
กินใบอัญชันเนี่ย
ไอ้เมื่อกี้อร่อยกว่าอ๋อ
หนูกินไปสองคำแล้ว
อร่อยไหมฮะกินไหม
กินไปสองคำแล้วมันไม่มีรสชาติ
ไม่มีรสชาติอาหารก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เต็มโต๊ะมากเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวป๊าป๊าจะชิมตัว
เครื่องทำการ
นะอร่อยขนมปังกรอบกรอบนอกแต่มีความนุ่มข้างใน
หมูมีความหอมในตัว
เยี่ยมไหม
อิ่มมากเลยค่ะ
อิ่มพุงกลางอ่ะ
แล้วถ้าใครอยากมาแบบทานอาหารอร่อยๆนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศดีๆ ที่สำคัญออร์แกนิกแบบนี้นะ
คลีนไงคลีน
ใช่ก็มาได้ที่ Open Farm Community นะคะ ที่สิงคโปร์ค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาที่สวนสัตว์สิงคโปร์แล้วนะคะทำไมเรามากลางคืนล่ะคะหมอม้าค่ะ
ใช่ค่ะ คืนเรามาดูนี่ค่ะ
กิจกรรมใหม่ของเขานะคะ Rainforest Lumina นะคะเพิ่งเปิดเมื่อปี
ลูมินาค่ะ
สองพันสิบแปดนะคะ
กรกฎาคมสองพันสิบแปด
อ่า ใหม่ๆ สดๆ เลย อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไรไหมคะ
อยากรู้
อ่า
ไปเลย
ไปเลยค่ะ
You going
นี่ค่ะ นี่เป็นแผนที่ของ Rainforest Lumina Lumina นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ ตรง ต่อ
ระยะทางเขาก็จะมาเดินตุ๊ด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 ปุ้งกลับเลย
อ๋อ ผ่านเนี่ยมีพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมลุย
โอ้หนูก็เรืองแสงดูสิ โอ้ของไก่
มา มาตามมาด้วยกันเลยค่ะ
กับสีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ คือเป็นการแสดงแสงสีเสียงนะฮะมัลติมีเดีย
ใช่ค่ะ ก็เป็นแบบสัตว์ป่าเนาะแล้วก็พูด
กระโดดไปมาได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเป็นไงอ่า ในที่สุดก็ถึงเวลาปิดทริปนะคะ
ใช
อยู่สนามบินพ่ร้อมเดินทางกลับประเทศไทยแล้วค่ะ ที่นี่หนูชอบอะไรคะเกสค่ะ
หนูชอบโรงแรม
หนูชอบโรงแรม Shangri-la นะคะส่วนกายค่ะ
หนูชอบโรงแรมกับสวนสัตว์ใหญ่
อ๋อ
ส่วนมาม่านะมาม่าชอบช้อปปิ้งมากเลยค่ะสนุกมาก
เออส่วนป๊าป๊าชอบดูแสงไฟมากเลยที่ Gardens by the Bay นะ ทั้ง Christmas Wonderland นะ และแล้วก็ที่ถนน Orchard ด้วย
อืม
นะสำหรับใครที่หาสถานที่เที่ยวปลายปีอยู่ก็อย่าลืมดูสิงคโปร์นะคะ เป็นเป็น destination ที่สนุกมาก
หนูชอบดูเมจิกด้วย
ใช่ค่ะ จะบอกว่าจริงๆ
อ๋อโอเค
ครบรสเลยนะคะ ทั้งคุณแม่ได้ช็อป คุณลูกได้สนุกเพลิดเพลิน ที่สำคัญ enjoy happy กันทั้งครอบครัวแน่นอน
โอเคอ่ะวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ยังไม่อยากกลับเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย